สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Book Club กิจกรรมที่เราจะมาร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆที่ได้จากการอ่านหนังสือ ซึ่งหนังสือทุกเล่มที่เราได้คัดเลือกมาล้วนแล้วแต่เป็นหนังสือที่มีประโยชน์ และจะส่งเสริมให้ท่านเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรายังคงอยู่ในหนังสือเรื่องได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียว The One Thing ดำเนินมาถึงบทที่ 5 แล้วนะคะ การทำหลายสิ่งพร้อมกันเป็นเรื่องดี เริ่มต้นบทนี้มาด้วยคำพูดของคุณพูบิเรียสไซรัส การทำสองสิ่งพร้อมกันคือการไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง หลายท่านเมื่อได้ฟังก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมคะ รวมถึงตัวดิฉันด้วย ที่เคยเข้าใจมาตลอดว่าคนที่ทำได้หลายอย่างก็น่าจะเป็นคนที่เก่งกว่าสิ คนที่ทำหลายอย่างไปพร้อมๆกันก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ทำอยู่แค่สิ่งเดียวสิ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราคิดค่ะ เพราะในฤดูร้อนปี 2009 คุณคริสฟอร์ด เนส ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พยายามหาคำตอบเรื่องนี้ แล้วก็ได้แจกแบบสอบถามให้กับนักศึกษาทั้งหมด 262 คน แบบสอบถามถามว่าพวกเขาทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกันบ่อยแค่ไหน และก็ได้ออกมาเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่ทำหลายสิ่งหลายอย่าง และกลุ่มคนที่ทำสิ่งเดียว ปรากฏว่ากลุ่มคนที่ทำหลายสิ่งหลายอย่าง ผลงานออกมาไม่ได้เรื่องเลย ผลงานของเขาแย่กว่าอีกกลุ่มหนึ่งไม่ว่าจะใช้เกณฑ์ใดวัดก็ตาม กลายเป็นว่าการทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกันเป็นความเชื่อผิดๆอย่างหนึ่งไปเลย เพราะการที่เราทำหลายสิ่งก็คือการที่เราเปิดโอกาสให้มีหลายสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้นพร้อมกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าสังคมจะหลอกเราอย่างไรว่าการทำหลายสิ่งหลายอย่างนั้นดี หรือนายจ้างจะเขียนว่าต้องการความสามารถมากมายแค่ไหน เราควรที่จะจดจ่ออยู่ที่อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะถ้าคุณลองสังเกตดู หากคุณทำทั้งสองอย่างทุ่มเทมันอย่างเท่าๆกัน มันจะไม่มีอะไรดีที่สุดสักอย่างเดียว พฤติกรรมที่มนุษย์ทำหลายอย่างพร้อมกัน เกิดขึ้นช่วงเดียวกับที่เกิดคอมพิวเตอร์ขึ้นค่ะ เมื่อเรามองไปที่คอมพิวเตอร์ก็จะเห็นว่าสามารถทำงานได้หลายอย่างและเสร็จอย่างรวดเร็ว แต่ความจริงแล้วคอมพิวเตอร์ก็ใช้หลักการสิ่งเดียวนะคะ เพราะมันไม่ได้ทำหลายอย่างพร้อมๆกัน แต่ทำทีละอย่างสลับกันไปจนเสร็จสมบูรณ์ทุกงาน โดยใช้ทรัพยากรเพียงอย่างเดียวก็คือ CPU แต่พอเวลาผ่านไปมนุษย์กลับมองว่าจริงๆแล้วคอมพิวเตอร์สามารถทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้ แล้วก็เริ่มนำความคาดหวังนั้นมาใส่ไว้บนมนุษย์ค่ะ ว่าคนคนหนึ่งก็สมควรที่จะทำหลายๆงานได้เสร็จพร้อมกันเหมือนที่คอมพิวเตอร์ทำได้ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรเลยค่ะ ที่คนเราจะอยากทำหลายๆสิ่งพร้อมกัน เพราะข้อมูลบอกไว้ว่าคนเราจะเปลี่ยนเรื่องที่คิดอยู่ทุกๆ 14 วินาที โดยเฉลี่ยประมาณ 4,000 กว่าเรื่องต่อ 1 วัน ซึ่งการคิดหลายเรื่องไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะเราสามารถเปลี่ยนความคิดไปได้เรื่อยๆ แม้แต่จะเปลี่ยนถี่กว่า 14 วิก็ย่อมได้ เราไม่ได้ใช้แรง ไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรมากขนาดนั้น หรือแม้แต่จะเป็นงานง่ายๆ สลับไปงานง่ายๆ เช่น การเปลี่ยนช่องโทรทัศน์แล้วกลับมาพับผ้า ก็ไม่ได้เกิดผลเสียเกิดปัญหาอะไรค่ะ แต่ถ้าลองเป็นงานที่ยากๆ อย่างเช่นงานที่คุณจะต้องใช้สมาธิ ต้องตัดสินใจ ต้องครุ่นคิดกับมัน แต่อยู่ๆแล้วมีงานแทรกเข้ามา ซึ่งก็เป็นงานที่สำคัญเช่นเดียวกัน คุณจะต้องรวบรวมสติใหม่ เพื่อดูว่างานใหม่ที่แทรกเข้ามานั้น คุณจะต้องทำอะไรบ้าง คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วกลับมาทำได้เลยเหมือนกับคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ถ้าคุณสลับไปทำงานนั้นนิด งานนี้หน่อย กลับไปทำงานนั้น แล้วค่อยวนกลับมาทำงานนี้ คุณจะต้องเสียช่วงเวลาในการตั้งสติและคิดถึงเรื่องงานนั้นๆ ทำให้คุณเสียเวลามากขึ้นกว่าเดิมถึง 25% หรืออาจจะน้อยกว่านั้นถ้าเป็นงานที่ง่าย แต่อาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 100% ถ้าเป็นงานที่สลับซับซ้อน มาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีบางคนที่รู้สึกว่า แต่ฉันสามารถทำสองอย่างพร้อมกันได้จริงๆนะ ฉันไม่ได้ต้องสลับทำทีละอย่างเหมือนที่หนังสือบอกเลย ซึ่งนั่นก็ถูกต้องค่ะ เพราะหนังสือไม่ได้บอกว่าเราทำได้แค่อย่างเดียว แต่ยังบอกไว้ด้วยว่าเราสามารถทำสองอย่างในเวลาเดียวกันได้ เพราะสมองจะแบ่งหน้าที่การทำงานกันค่ะ แต่คุณจะไม่ได้จดจ่ออยู่กับทั้งสองอย่างที่คุณทำเท่าๆกันอย่างแน่นอน สมองจะจัดแจงให้อย่างหนึ่งกลายเป็นกิจกรรมหลัก ส่วนอีกอย่างหนึ่งกลายเป็นเพียงฉากหลัง ยกตัวอย่างเช่น บางครั้งที่คุณต้องใช้ความคิดและอธิบายวิธีอะไรบางอย่างที่ซับซ้อนมากๆ คุณจะหยุดเดิน หรือถ้าคุณกำลังเดินข้ามหุบเหวด้วยสะพานเชือกที่น่ากลัว คุณจะหยุดไม่พูดกับใคร และตั้งสมาธิไปที่สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณทำอยู่ และหนังสือเล่มนี้ยังได้ลิสต์ข้อเสียของการทำหลายอย่างพร้อมกันไว้ให้กับเราถึง 6 ข้อเลยนะคะ ซึ่งมีดังนี้ ข้อที่ 1 สมองมีความสามารถจำกัด จริงอยู่ที่คุณสามารถแบ่งความสนใจไปจดจ่ออยู่กับหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน แต่มันก็แลกกับการที่คุณต้องใช้เวลาทำแต่ละอย่างนานขึ้น และได้ผลลัพธ์ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ข้อที่ 2 หากคุณต้องสลับไปทำงานอื่น คุณก็มีแนวโน้มที่จะกลับไปทำงานแรกน้อยลง ส่งผลให้งานกองเป็นดินพอกหางหมู ข้อที่ 3 การสลับงานทำให้คุณเสียเวลา เพราะสมองต้องคอยปรับตัวให้เข้ากับงานใหม่ โดยเวลาเพียงเสี้ยววินาทีที่คุณเสียไปกับการสลับงานแต่ละครั้ง จะสะสมกันกลายเป็นชั่วโมง นักวิจัยคาดการณ์ว่าโดยเฉลี่ยแล้วใน 1 วันเราต้องเสียเวลาไปเปล่าๆถึง 28% จากการสลับงาน ข้อที่ 4 คนที่ทำหลายสิ่งพร้อมๆกันบ่อยๆ มักประเมินระยะเวลาในการทำงานผิดพลาด โดยเชื่อว่าการทำงานสักชิ้นต้องใช้เวลามากกว่าความเป็นจริง ข้อที่ 5 คนที่ทำหลายสิ่งพร้อมกันมักทำงานพลาดบ่อยกว่า ตัดสินใจได้แย่กว่า เพราะพวกเขาเลือกที่จะเชื่อข้อมูลใหม่ๆ ทั้งที่ข้อมูลเดิมนั้นถูกต้องแม่นยำกว่า ข้อที่ 6 คนที่ทำหลายสิ่งพร้อมกันมักต้องเผชิญหน้ากับความเครียดอย่างหนัก ส่งผลให้อายุสั้นลงและไม่มีความสุข เท่านี้ทุกคนก็คงรู้ข้อเสียของการทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาเปลี่ยนความคิดไปพร้อมกันค่ะ ตัวดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่คิดมาตลอดว่าทำหลายอย่างพร้อมกันจะเซฟเวลากว่า และจะประสบความสำเร็จได้มากกว่า แต่เมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ทำให้รู้เลยว่า ถ้าเรามัวแต่ไปตั้งสติสตาร์ทใหม่ จะทำให้เราเสียเวลาไปอีกเยอะเลย ลองมาเปลี่ยนกันนะคะ ลองโฟกัสที่หนึ่งอย่าง แล้วมาแชร์ผลลัพธ์กันค่ะ ว่าชีวิตของเราคืบหน้าไปมากแค่ไหนแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอฝากหนังสือเล่มนี้ไว้เท่านี้นะคะ และเราพบกันอาทิตย์หน้ากับบทถัดไป ต้องรอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ